สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับกระผมอีกแล้วนะครับ เช่นเดิมและเช่นเคยเป็นประจำนะครับ ในคลิปนี้ก็จะยังอยู่ที่เหรียญชนิดราคา 1 บาทในสมัยรัชกาลที่ 9 ที่มีราคาแพงสูงสุดถึงเหรียญละ 10,000 บาท อีกแล้วนะครับในคลิปนี้นะครับ เป็นเหรียญ1 บาท ปีพศ 2552 นะครับ ย้ำเลยนะครับ ต้องเป็นเหรียญ1 บาท ปีพศ 2552 นะครับ แต่ไม่ใช่ทุกเหรียญทุกแบบนะครับที่จะมีราคานะครับ มีทั้งแบบที่ไม่มีราคาและก็แบบราคาสูงนะครับ ในเหรียญ1 บาทปีพศ 2552 นะครับ มีจุดดูจุดสังเกตนะครับ ส่วนจะเป็นแบบไหนอย่างไรนั้น ก็อยากจะขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป กรุณาชมคลิปให้ละเอียดจนจบคลิปด้วยนะครับ จะได้รู้ข้อมูลที่ถูกต้องนะครับ จะได้หากันนะครับ หรือว่าอาจจะได้พบเจอ จะได้รู้ว่าเป็นเหรียญที่มีราคานะครับ จะได้สังเกตกันนะครับ ภาพแรกที่ผมได้ขึ้นให้ชมอยู่ณตอนนี้ทางหน้าจอ ก็คือทางด้านหลังของเหรียญชนิดราคา 1 บาท ในสมัยรัชกาลที่ 9 ปีพศ 2552 นะครับ แต่ว่าถ้าดูแค่ทางด้านหลังของเหรียญว่าเป็นปีพศ 2552 แล้วยังไม่พอนะครับ ต้องดูทางด้านหน้าของเหรียญด้วยนะครับ ถ้าปกติแล้วเหรียญที่ยังไม่มีราคานั้นในเหรียญ1 บาทปีพศ 2552 ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ แบบที่ยังไม่มีราคาที่ยังสามารถได้พบเจออยู่นั้นนะครับ ทางด้านหน้าของเหรียญนั้นก็จะเป็นแบบพระเศียรใหญ่นะครับ ถ้าแบบนี้ยังไม่มีราคานะครับ ส่วนเหรียญ1 บาทปีพศ 2552 ที่ผมได้พูดมาข้างต้นว่ามีราคาแพงสูงสุดถึงเหรียญละ 10,000 บาทนั้น เป็นแบบไหนอย่างไรเดี๋ยวผมก็จะได้ขึ้นภาพให้ชมทั้งทางด้านหน้าของเหรียญและก็ทางด้านหลังของเหรียญนะครับ เห็นไหมครับต้องเป็นแบบนี้นะครับ ต้องเป็นเหรียญ1 บาทปีพศ 2552 แต่ว่าทางด้านหน้าของเหรียญนั้น จะเป็นแบบพระเศียรเล็กนะครับ เหรียญแบบนี้มีราคานะครับ เป็นเหรียญที่ผลิตผิดบล็อกนะครับ เหรียญ1 บาทปีพศ 2552 ที่ทางด้านหน้าของเหรียญนั้นเป็นแบบพระเศียรเล็กนะครับ ถ้าสภาพ UNC งดงามใหม่นะครับ ว่ากันว่าเหรียญละ 10,000 บาทกันเลยทีเดียวนะครับ แต่ถ้าสภาพหย่อนสวยลงมาราคาก็จะลดหย่อนลงมาตามสภาพความสวยของเหรียญด้วยนะครับ ย้ำนะครับ เหรียญ1 บาทปีพศ 2552 ที่มีราคาแพงสูงสุดถึงเหรียญละ 10,000 บาทนั้น ทางด้านหน้าของเหรียญต้องเป็นแบบพระเศียรเล็กนะครับ ก็ชมตามภาพที่ผมได้ขึ้นให้ชมอยู่ณตอนนี้ทางหน้าจอเลยนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเป็นแบบพระเศียรเล็กนะครับ เป็นเหรียญที่ผลิตผิดบล็อกนะครับ แต่ว่าถ้าทางด้านหน้าของเหรียญนั้นเป็นแบบพระเศียรใหญ่นั้น ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่หาง่ายเลยนะครับ ยังไม่มีราคานะครับแต่แบบนั้นนะครับ